ครับก็ยังตอบรับกันหนาแน่นนะครับ ก็เป็นวัยละอ่อนนะครับนะ เป็นเยาวชนที่กำลังน่ารักนะครับ วันนี้จะมารำให้ท่านชม รำบายศรีสู่ขวัญนะครับเป็นการรำชุดสุดท้าย ของประเพณีงานวันศาสตร์ในปีนี้นะครับ หลังจากนี้ไปนะครับก็คงจะได้ชมการแสดง ดนตรีกันตรึมนะครับจากคณะ อีสานใต้มิวสิกนะครับนำโดยยอดรักโคกนาสารนะครับยอดรักโคกนาสารนะครับ วันนี้ตัวจริงเสียงจริงมาพบท่านแน่นอนนะครับ แฟนยอดรักโคกนาสารก็คงจะไม่พลาด <laughs> นะครับนะ เห็นเชิบเชิบอยู่ทางด้านนี้นะครับก็คงจะ ชื่นชอบนะครับนะ
ไม่ได้ดูเลยน่ะ ไปบ้าน ก็บอกแล้วว่าไม่แก่เวลา จะรำ15 นาทีด้วยซ้ำ โอเคก็รำจนเป็นแล้ว ไม่ตังค์ผู้ใหญ่จะไปดาว ผู้ใหญ่จะไปดาว แล้วเพลงเก่งมันสั่งไม่ได้เพราะว่า มันจะเป็น
แต่เก่งไป
ไม่ได้ดูเขาเลย คนเดียว
จ้างเขาแล้วไง จ้างเขาเลย5,000 5,000 คุ้มจน
อายุ วันโน ก็นางรำ นายอีก แรงดุดังพญาช้างสาร แรงดุดังพญาช้างสารให้สมบูรณ์มั่นคง ร่ม บริวาร เงินยศการงานสิริ อันนี้ เงินยศการงานสิริ ชุดไอ้วิสี่คนน่ะมันก็ รำสวยเนาะ
แต่งเกมก็เก็บบอกแกแต่งงาน แอนนี่เสียง จากแบบ นี่ก็นึกเกม มันจะมืด เกตมาพูดมาแต่งชุดให้เขาเกตมาเฉพาะแต่งชุด แต่งชุดเมื่อเช้าอ่ะสวยอยู่แต่ว่า มันจะมืดลงคอเพราะว่ามันเป็นผ้าสบายแขวนจริงๆอยากได้ผ้าสีแดงแต่ว่า มันก็ไม่ถูกคอนเซ็ปต์อีกอย่างนี้นะมันต้องเป็นสบาย เนี่ยสวยเลยรุ่นที่แบบ แต่ถ้าสีมืดลง
ให้มีเงินเป็นกอง ให้มีทองเป็นถัง เพชรนิลไหลหลัง ดังภูเขา เพชรนิลไหลหลัง ดังภูเขา ทำมา ค้าขึ้น นับหมื่นแสนเท่า